เว่ยป๋อเดือดแม่จีนแห่ปกป้อง หลังนักแสดงหญิงคนดังทำแบบนี้กับแพทริค เป็นประเด็นร้อนผ่านเว่ยป๋อเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เรื่องราวจะกล่าวต่อไปนี้ แฟนเพจ เฟซบุ๊ก ด้อมจีน ติ่งจีน ซีรีส์จีน ศิลปินจีน รักทุกอย่างที่เป็นจีน ได้โพสต์ข้อความระบุเอาไว้ว่ามีคนพบว่าของขวัญที่น้องแพทริคให้กับล่ามู่เจียถูกนำไปขายบนแอปสำหรับขายสินค้ามือสอง หลังจากนั้นมีคนจำนวนมากออกมาแสดงความไม่พอใจ ล่ามู่เจียก็ได้ออกมาขอโทษที่ของขวัญถูกนำไปลงขายในแอปสินค้ามือสอง และไม่ได้ดูแลของขวัญให้ดี โดยเธอได้อธิบายว่า เนื่องจากที่บ้านเช่าหมดสัญญาเจ็ดเดือน และเธอเองก็ติดงาน จึงให้ผู้ช่วยเป็นคนจัดการเรื่องสัญญาเช่าบ้าน และทำการย้ายบ้าน ซึ่งข้าวของทั้งหมดของเธอเองก็มอบให้กับผู้ช่วยเป็นคนจัดการ สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น เธอก็เพิ่งจะทราบตอนเห็นโพสต์ของทุกคนในวันนี้ เธอก็ได้ให้ทีมงานไปนำของออกมาจากแอปแล้วส่วนความสัมพันธ์กับผู้ช่วยนั้น ทั้งสองคนมีความสนิทกันและไว้ใจเหมือนกันเหมือนเพื่อนคนหนึ่งซึ่งหลังจากที่ล่ามู่เจียได้โพสต์ไปแล้วนั้น น้องแพทริคก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า พี่สาวผมเห็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว อย่าเขียนอะไรตรงนี้แล้ว ล่ามู่เจียก็ตอบกลับไปว่า ขอโทษด้วยจริงๆ และมาเม้นอีกทีว่า ได้ขอโทษกับแพทริคเป็นการส่วนตัวแล้ว ไม่ขอให้ได้รับการให้อภัย ต้องขอโทษด้วยจริงๆ ทางด้านผู้ช่วยของล่ามู่เจียเองก็ออกมาโพสต์อธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว สรุปแล้วเจ้าตัวเขาก็ไปเคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว ไม่มีอะไรติดใจกัน